รัฐบาลเดินหน้าโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจ เดินหน้าให้ผู้ประกอบการรายใหญ่ช่วยผู้ประกอบการรายเล็ก ลดต้นทุนผู้ค้า ลดค่าครองชีพให้กับประชาชน ต่อเนื่องนาน ห้า เดือน โดยคาดว่าโครงการนี้จะทำให้เกิดเม็ดเงินหมุนเวียนในเศรษฐกิจมากกว่า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาทค่ะ
สาม สอง หนึ่ง เชิญค่ะ
นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี เป็นประธานงานแถลงข่าว Kick Off เปิดตัวโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจ โครงการที่ต่อยอดจากการแจกเงินสดให้กับกลุ่มเปราะบาง กว่า หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน ล้านบาท เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจของไทยอย่างต่อเนื่อง และช่วยส่งเสริมให้โครงการเงินหมื่นฟื้นเศรษฐกิจเกิดประสิทธิภาพสูงสุด โดยโครงการฟื้นฟูเศรษฐกิจในรอบนี้ จะเน้นไปที่ผู้ประกอบการรายเล็ก ที่มีถึงร้อยละเก้าสิบห้า ของผู้ประกอบการทั้งหมด ซึ่งถือเป็นรากฐานของเศรษฐกิจไทยผ่านการจับมือร่วมกันระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนรายใหญ่มากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ราย เพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ขยายโอกาส ซึ่งจะใช้เวลาทั้งสิ้น ห้า เดือน โดยได้เริ่มต้นขึ้นแล้วตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมา และจะสิ้นสุดลงในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทั้งนี้คาดว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านบาท